การประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุในท้องถิ่นนะคะ กระบวนการจัดการเกี่ยวกับวิธีการดำเนินการให้ผลผลิตที่ได้จากงานประดิษฐ์ไปสู่เป้าหมายตามที่วางไว้ โดยผลผลิตถึงมือผู้บริโภคอย่างคงสภาพเดิม ไม่ชำรุดเสียหาย ซึ่งผู้บริโภคอาจเป็นตัวเรา เพื่อน ญาติ หรือผู้ซื้อคนอื่นๆ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราวางแผนประดิษฐ์ชิ้นงานเพื่อเป้าหมายใด การจัดการกับผลงานประดิษฐ์นะคะ หลักการจัดการนับว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ควรคำนึงถึง เพราะเมื่อผลิตชิ้นงานเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่รู้ว่าเราจะจัดการกับผลงานผลผลิต หรือว่าชิ้นงานนั้นก็จะไม่มีคุณค่าขาดความน่าสนใจอาจเสื่อมสภาพแล้วก็เกิดการชำรุดเสียหายได้ค่ะ เราจะต้องทราบก่อนว่าผลงานประดิษฐ์ชิ้นดังกล่าวที่เราได้ประดิษฐ์ขึ้นนะคะ เราทำเพื่อสิ่งใด โดยแบ่งผลงานประดิษฐ์ออกเป็นสองประเภท หนึ่ง ผลงานที่ทำขึ้นเพื่อใช้เองนะคะ ก็จะเป็นผลงานที่มีรูปแบบที่หลากหลาย เป็น ไปในลักษณะที่ไม่ได้แข่งขัน มอบให้ผู้รับได้ทันที วางแผนการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนได้ค่ะ แล้วก็ประเภทที่สองจะเป็นผลงานที่ทำขึ้นเพื่อจำหน่ายนะคะ ผลงานก็จะมีการผลิตที่เหมือนเหมือนกันในหลายๆเจ้า มีการแข่งขันกันทางตลาดค่อนข้างสูง แล้วก็ที่สำคัญต้องมีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้สวยงาม วางแผนการผลิตอย่างรัดกุมนะคะ การบรรจุภัณฑ์ค่ะ คือวิธีการห่อหุ้มผลผลิตนะคะ จาก แหล่งผลิตไปยังผู้บริโภคโดยนำวัสดุต่างๆ เช่นกระดาษ พลาสติกไม้มาประกอบกันในรูปแบบต่างๆ โดยอาศัยความคิดสร้างสรรค์ เทคนิค วิธีการต่างๆ เพื่อดึงดูดความสนใจนะคะ ความสำคัญของบรรจุภัณฑ์ เป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญมากนะคะ ผลผลิตจะมีคุณค่ามีความสวยงาม หรือน่าสนใจมากน้อยเพียงใด ผู้ซื้อรู้สึกได้จากการมองเห็นรูปลักษณ์ภายนอกเป็นอันดับแรก ดังนั้นบรรจุภัณฑ์ที่สะดุดตาและมีความน่าสนใจ จึงมีส่วนช่วยในการส่งเสริมผลผลิตให้มีคุณค่ายิ่งขึ้น โดยเฉพาะการบรรจุภัณฑ์หรือการห่อหุ้มผลผลิตเพื่อการจำหน่ายนะคะ ซึ่งมีการ แข่งขันและพัฒนารูปแบบของบรรจุภัณฑ์ให้มีความแปลกใหม่และหลากหลายอยู่เสมอ เพราะบรรจุภัณฑ์ส่งผลถึงความน่าสนใจของผลผลิต การบรรจุภัณฑ์จึงมีความสำคัญมากค่ะ การออกแบบบรรจุภัณฑ์นะคะ เราก็จะมุ่งเน้นที่ประโยชน์ใช้สอยนะคะ สื่อความหมาย เช่นถ้าอยู่ในเทศกาล ขึ้นปีใหม่นะคะ เราก็จะสื่อความหมายว่าบรรจุภัณฑ์ที่เราให้เนี่ยมันอยู่ในเทศกาลปีใหม่ มีความน่าสนใจนะคะ แล้วก็พิจารณาถึง ลักษณะนะคะของ สิ่งที่เราทำขึ้นด้วยนะคะ ชนิดของบรรจุภัณฑ์นะคะ มันก็จะมีหลายประเภทนะคะ เช่นกระดาษนะคะ กระดาษก็จะเป็นลักษณะที่ไม่สามารถป้องกันความชื้น น้ำ กลิ่น แล้วก็แก๊สได้นะคะ พับตัดได้ง่าย มีความหนา นะคะ พลาสติกนะคะ ทนต่อความร้อนชื้น แล้วก็สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง น้ำหนักเบา ราคาไม่แพงค่ะ แก้วนะคะ มีความใสและทำเป็นสีต่างๆได้ง่ายนะคะ นำมาหลอมใช้ใหม่ได้นะคะ นี่ก็คือตัวอย่าง ทีนี้มาดูหลักการเลือกบรรจุภัณฑ์นะคะ เราจะเลือกบรรจุภัณฑ์ยังไงก็คือ หนึ่ง วิธีการจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่วางขายต้องพิถีพิถันมากกว่าการการนำไปขายถึงตัวผู้ซื้อนะคะ แล้วก็สอง คู่แข่งขันของผลิตภัณฑ์นะคะ ต้องมีคู่แข่งขันมากนะคะ ต้องเน้นความสวยงามเพื่อเอาชนะคู่แข่ง และวิธีการขนส่งค่ะ สินค้าที่ ขนส่งระยะไกลและเปราะบางแตกหักง่ายนะคะ ต้องเลือกบรรจุภัณฑ์ที่ป้องกันความเสียหายนะคะ การจัดจำหน่ายผลงานประดิษฐ์ค่ะ หลักการจัดจำหน่ายนะคะ ก็คือ เราจะ บริการข้อมูลตรงไปตรงมานะคะ ชัดเจน บรรจุภัณฑ์ออกแบบสวยงาม สินค้ามีคุณภาพสะดวกต่อการหาซื้อ รูปร่างรูปทรงของสินค้าออกแบบสะดวกต่อการใช้งาน แข็งแรง ทนทาน บริการจัดส่งรวดเร็วตรงเวลา ปลอดภัยรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็มาดูประโยชน์ที่ได้ รับจากการจัดจำหน่ายนะคะ เป็นการฝึกประกอบธุรกิจขนาดเล็กค่ะ เกิดการพัฒนาสินค้าลดปัญหาการว่างงาน เกิดรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจผู้บริโภคเกิดความสะดวกสบายในการเลือกสินค้าค่ะ